สวัสดีท่านผู้ชมครับ เรามาพบกันในสัปดาห์นี้นะครับ อยู่ในช่วงเทศกาลฟุตบอลยูโรพอดีเลยนะครับท่านผู้ชมเป็นช่วงเทศกาลที่ประเทศในทวีปยุโรปเนี่ยนะครับจะมาเตะกันเพื่อที่จะชิงแชมป์ฟุตบอลนะครับในทวีปยุโรปนะครับและถ้าท่านผู้ชมจะหารถสวยๆนะครับสเปคยุโรปนะครับมาตรฐานยุโรปเนี่ยต้องมาที่ Benz เอ็น เค ได้เลยนะครับและสัปดาห์นี้นะครับท่านผู้ชมมีรถเข้ามาเนี่ยหลากหลายสไตล์เลยทีเดียวกับอัปเดตรถเข้าใหม่ อี พี ที่ สองร้อยสอง แล้วนะครับท่านผู้ชมรถสวยๆเข้ามาท่านผู้ชมเลือกทั้งหมด สิบ คันสวยๆทุกคันแน่นอนยังไงวันนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเริ่มต้นที่สุดหล่อคันแรกคันนี้เลยครับ เริ่มต้นกับคันแรกของสัปดาห์นะครับท่านผู้ชมกับ เอส ยู วี นะครับพรีเมียมสุดหรูเลยทีเดียวคันนี้มาพร้อมเอกลักษณ์เฉพาะตัวความสวยงามความสปอร์ตอย่างลงตัวกันเลยทีเดียวกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่หนึ่งนะครับ Toyota Lexus อาร์ เอ็กซ์ สองร้อย ที F Sport นะครับคันนี้มาพร้อมสีน้ำเงิน Deep Blue Mica นะครับภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับและนี่คือรถ เอส ยู วี นะครับจากค่าย Toyota Lexus สวยงามเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมคันนี้ถือว่าเป็น เอส ยู วี พรีเมียมสุดหรูนะครับจากค่ายญี่ปุ่นนะครับท่านผู้ชมมาพร้อมกับสีน้ำเงินสุดเท่เลยทีเดียว และมาพร้อมเอกลักษณ์เฉพาะตัวความสวยงามจาก Lexus เลยนะครับรุ่นนี้นะครับท่านผู้ชมออกมา สาม ตัวนะครับมีตัวเริ่มต้นก็คือตัว Luxury นะครับตัวกลางก็จะเป็นตัวพรีเมียมส่วนคันนี้เลยนะครับจะเป็นตัวท็อป F Sport นะครับมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบสี่สูบ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสามสิบแปด แรงม้าจับคู่กับเกียร์ หก สปีดนะครับในส่วนของการดีไซน์คันนี้จัดเต็มเลยทีเดียวนะครับโดดเด่นด้วยกระจังหน้าแบบ Spindle Grille สีดำขนาดใหญ่พร้อมโลโก้ Lexus นะครับมาพร้อมชุดแต่งที่มีเหลี่ยมเส้นนะครับความโฉบเฉี่ยวเนี่ยและยังมาความสวยงามของไฟหน้า แอล อี ดี Projector นะครับให้ไฟ แอล อี ดี มา สาม ดวงพร้อมเส้น Daytime Running Light ตัดสวยงามมากๆเลยนะครับด้านข้างของตัวรถก็มีความสปอร์ตโฉบเฉี่ยวเช่นกันนะครับรุ่นนี้นะครับจะมีสัญลักษณ์ F Sport อยู่ด้านข้างรถนะครับมาพร้อมกับล้อแม็กขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับไฟท้ายก็สวยงามเช่นกันนะครับพร้อมกับดีไซน์ตัวรถนะครับ diffuser ปลายท่อคู่นะครับขอบโครเมียมมาพร้อมฝาท้ายไฟฟ้านะครับและช่องเก็บสัมภาระเนี่ยใหญ่กว้างใส่ของได้เยอะเลยทีเดียวเข้าไปภายในนะครับตกแต่งสวยงามหรูหรานะครับด้วยเบาะหนังสีดำนะครับตัวเบาะเนี่ยฐานใหญ่ นุ่มนะครับโอบกระชับเนี่ยครับนั่งสบายเลยทีเดียวมาพร้อมการปรับเบาะไฟฟ้านะครับระบบ Memory Assist นะครับในส่วนของตัวพวงมาลัยเองนะครับเป็นพวงมาลัยทรงสปอร์ตสามก้านพร้อมปุ่ม multifunction นะครับจะมีสัญลักษณ์ F Sport อยู่ที่ตัวพวงมาลัยด้วยนะครับหน้าปัดเรือนไมล์นะครับดูได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียวส่วนหน้าจอคอนโซลกลางเนี่ยมีขนาดใหญ่นะครับมาพร้อมฟังก์ชันการใช้งานครบครันนะครับการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนบลูทูธนะครับครบครันเลยทีเดียวนะครับมีนาฬิกา Analog Clock อยู่ตรงคอนโซลกลางนะครับเกียร์จะอยู่คอนโซลกลางเช่นกันนะครับมีโหมดการขับขี่มาให้เลือกนะครับจะมีโหมด Eco นะครับจะมีโหมด Custom Sport Sport Plus นะครับรุ่นนี้นะครับต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งของ Lexus นะครับที่ได้รับความนิยมในไทยมากๆและคันนี้สภาพสวยงามเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะด้านหน้าด้านนอกด้านหลังเองก็นั่งสบายนะครับถือว่าเป็นรถครอบครัวรถลุยได้อีกหนึ่งคันเลยทีเดียวสำหรับ Lexus คันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับวิ่งมาเพียงแค่ สี่หมื่น กิโลนะครับออกมาจากศูนย์ Lexus Thailand นะครับเป็นรถศูนย์เช็คระยะครบเลยทีเดียวกับราคาสุดพิเศษที่ เบนซ์ เค ตั้งไว้นะครับเพียงแค่ สองล้านสามแสนกับ เก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับน้องเล็กสุดจี๊ดมาพร้อมสีโดนใจนะครับและคันนี้พิเศษมากๆเลยนะครับออปชั่นแบบนี้นะครับบอกได้เลยนะครับว่าหายากมากๆเลยทีเดียวกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่สอง Mercedes-Benz A สองร้อย เอ เอ็ม จี นะครับคันนี้มาพร้อมสีแดง Jupiter Red ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับคันนี้เป็นตัว A Class นะครับรุ่นเริ่มต้นจากค่าย Mercedes-Benz นะครับรูปทรงรถเนี่ยจะเป็นสปอร์ตแฮชแบ็กห้าประตูนะครับสวยงามเลยทีเดียวมาพร้อมกับสีเนี่ยโดนใจมากๆเลยนะครับเป็นสีแดง Jupiter Red นะครับและคันนี้เป็นตัว top option ด้วยมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบนะครับ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี กับ หนึ่งร้อยห้าสิบหก แรงม้า ตัวชุดแต่งเองนะครับจะเป็นตัวท็อป เอ เอ็ม จี Body Part เอ เอ็ม จี รอบคันเลยทีเดียว ไฟหน้า Intelligent Light System นะครับท่านผู้ชมฟังไม่ผิดนะครับ A Class คันนี้เป็นไฟหน้า Intelligent Light System ล้อแม็ก เอ เอ็ม จี สีดำนะครับขนาด สิบแปด นิ้วนะครับแล้วก็ตัดด้วยขอบสีแดงสวยงามเลยทีเดียวด้านข้างของตัวรถเนี่ยนะครับจะเป็นไซส์กระทัดรัดนะครับทรงแฮชแบ็กหลังคาจะสูงนิดนึงนะครับเป็นตัว ห้า ประตู ด้านหลังเองนะครับก็สวยงามไม่แพ้กันนะครับมาพร้อมไฟท้าย แอล อี ดี นะครับ diffuser ปลายท่อคู่นะครับรุ่นนี้เก็บสัมภาระได้พอสมควรเลยทีเดียวนะครับเข้าไปภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังทั้งใบสีดำนะครับทรงอาร์ติโก้แล้วก็เดินด้วยด้ายสีแดงนะครับมาพร้อมการปรับเบาะไฟฟ้านะครับระบบ Memory Package มีกล้องถอยหลังมาให้พวงมาลัยทรงสปอร์ตสามก้านท้ายตัดในรูปแบบตัวท็อปนะครับพร้อมปุ่ม multifunction ต้องบอกเลยนะครับว่าคันนี้ออปชั่นพิเศษอย่างที่บอกครับได้เครื่องเสียงตัว Harman Kardon ด้วยนะครับท่านผู้ชมเท่านั้นยังไม่พอนะครับในส่วนของความปลอดภัยของตัวรถนะครับมีทั้งตัว Blind Spot นะครับมีทั้งตัว Lane Keeping Assist นะครับมีทั้งตัว Distance Warning นะครับถือว่าครบในส่วนของความปลอดภัยของรถคันนี้เลยทีเดียวนะครับและหน้าจอคอนโซลกลางนะครับท่านผู้ชมมาพร้อมกับหน้าจอ Command Online นะครับไม่ใช่เป็นตัวธรรมดานะครับนี่คือตัวรุ่นพิเศษนะครับและสเปคแบบนี้นะครับยังไม่หมดนะครับท่านผู้ชมยังมาพร้อมกับเลขกิโลเนี่ยน้อยเลยทีเดียวนะครับสำหรับ เอ สองร้อย คันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบสาม นะครับวิ่งมานะครับเพียงแค่ สามหมื่นกับ แปดพัน กิโลเท่านั้นนะครับมากับราคาพิเศษสุดๆเลยทีเดียวนะครับเพียงแค่ เจ็ดแส หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ คันนี้จัดให้เลยนะครับท่านผู้ชมเป็นรถยอดฮิตติดชาร์ตตัวท็อปเครื่องยนต์ดีเซลทรงพลังกันเลยทีเดียวกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ สาม Mercedes-Benz จี แอล อี สามร้อย ดี เอ เอ็ม จี Premium นะครับคันนี้มาพร้อมสีดำ Obsidian Black ภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับมากันที่รถ เอส ยู วี จากค่าย Mercedes-Benz ของเรากันบ้างนะครับท่านผู้ชมคันนี้เป็นตัวรุ่นใหญ่นะครับในตระกูล เอส ยู วี เลยทีเดียวมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลทรงพลังนะครับและเป็นตัว top option ด้วยและต้องบอกเลยนะครับว่ารุ่นนี้ตอนนี้ในตลาดหายากมากๆและขายดีเลยทีเดียวตอนนี้มีเข้ามาแล้วนะครับคันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ โอ เอ็ม หกห้าสี่ นะครับ สองพัน ซีซี นะครับกับ สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้าจับคู่กับเกียร์ เก้า สปีด พร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ โฟร์เมติก แบบ Full Time เลยทีเดียว เป็นตัว top option นะครับ ชุดแต่ง Body Part เอ เอ็ม จี รอบคัน คันนี้ตกแต่งกระจังหน้าเพิ่มมาเป็นแบบ จี ที ทำให้ตัวรถเนี่ยดูเท่ดุเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนะครับ มาพร้อมกับไฟหน้าดีไซน์สวยๆพร้อมระบบ multi-beam ล้อแม็ก เอ เอ็ม จี นะครับขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับช่วงล่างยกสูงเลยทีเดียวนะครับรถเนี่ยไซส์ใหญ่และความใหญ่เนี่ยจะใหญ่กว่าตัวรุ่นเก่าเลยทีเดียวนะครับมาพร้อมหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ระบบ Keyless Go Package ด้านท้ายเองก็ออกแบบมาได้สวยงามเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวไฟท้ายนะครับตัวชุดกันชนนะครับได้ diffuser ปลายท่อคู่ฝาท้ายไฟฟ้า พร้อมระบบ Hand Free Access นะครับเข้าไปภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับคันนี้เป็นรถ สาม แถวนะครับเจ็ดที่นั่งนะครับโดยที่นั่งแถวที่สามเนี่ยสามารถพับเบาะนะครับเพิ่มช่องเก็บสัมภาระเนี่ยให้ได้มากยิ่งขึ้นด้วยนะครับแต่ว่าถ้าครอบครัวใหญ่เนี่ยก็เพิ่มที่นั่งเข้าไปได้เลยนะครับและในส่วนของตัวเบาะเองนะครับตำแหน่งผู้ขับขี่เนี่ยครับมาพร้อมการปรับเบาะไฟฟ้าระบบ Memory Package นะครับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา เครื่องเสียง Burmester Surround Sound System นะครับพวงมาลัยก็จะเป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับเป็นพวงมาลัย Multi Function นะครับมี Touch Control อยู่ด้านซ้ายด้านขวา Paddle Shift Gear หน้าปัดเรือนไมล์เป็นตัวดิจิตอลหน้าจอคอนโซลกลางมาพร้อมระบบ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ นะครับตัว Touch Screen นะครับใช้งานง่ายๆเลยทีเดียวนะครับรองรับการเชื่อมต่อ Navigation นะครับ Apple CarPlay Android Auto Smartphone เนี่ยครบเลยทีเดียว สั่งงานด้วยเสียงก็มีนะครับ Hey Mercedes นะครับและในส่วนของคอนโซลกลางเองก็ออกแบบมาได้สวยงามเลยทีเดียวมีช่องวางแก้วน้ำนะครับปรับเปลี่ยนสีไฟ Ambient Light ต่างๆนะครับครบครันเลยทีเดียวมีระบบช่วยจอดอัตโนมัติ Parking Pilot Assist ความปลอดภัยก็มีทั้งตัว Blind Spot นะครับระบบขับตามคันหน้าที่นั่งด้านหลังแถวที่สองนะครับเป็นตัวปรับไฟฟ้าด้วยนะครับมีม่านข้างไฟฟ้าด้วยนะครับเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถรถคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะครับวิ่งมา สี่หมื่นกับ เก้าพัน กิโลนะครับกับราคาสุดพิเศษที่เบนซ์เคตั้งไว้นะครับเป็นแค่สามล้านหกแสนกับ เก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ สปอร์ตคูเป้ เอส ยู วี ที่หลาย ๆ คนตามหานะครับ และก็คันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปีใหม่แถม warranty เนี่ยแบบยาว ๆ เลยทีเดียวนะครับ กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ สี่ Mercedes-Benz จี แอล ซี สองสองศูนย์ ดี Coupe เอ เอ็ม จี Facelift นะครับ คันนี้มาพร้อมสีขาว Polar White ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำสลับกับตัวสีแดงนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉมนะครับที่เป็นรุ่นใหม่ จี แอล ซี ในยุคนี้นะครับและก็คันนี้เป็นตัวสปอร์ตคูเป้ mid-size ขนาดกลางยอดนิยมเลยทีเดียวคันนี้เป็นรถปีใหม่ warranty บอกได้เลยนะครับว่ายาวๆเลยทีเดียว มาพร้อมขุมกำลังเครื่องยนต์ดีเซลนะครับสี่สูบ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้านะครับเป็นเครื่องยนต์ โอ เอ็ม ห หกห้าสี่ จับคู่กับเกียร์ เก้า สปีดนะครับ พร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ โฟร์เมติก แบบ Full Time ด้วยนะครับ คันนี้เป็นตัว Top Option นะครับ ชุดแต่ง Body Part เอ เอ็ม จี รอบคันกระจังหน้าสุดสวย ไฟหน้า แอล อี ดี High Performance นะครับ มาพร้อมกับล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ลาย ห้า ก้านคู่นะครับ ขนาด สิบเก้า นิ้วนะครับ รูปทรงรถเนี่ยก็ยกสูงพอสมควรนะครับ ขนาดจะเล็กกว่าตัว จี แอล อี นะครับ แต่ว่าคันนี้จะเพิ่มเติมความสปอร์ตของตัวรถเข้าไป เพราะว่าองศานะครับจากหลังคาลาดไปจนถึงฝาท้ายไฟฟ้าเนี่ยจะเป็นมุมองศาต่ำนะครับ มาพร้อมระบบ Keyless Go Package นะครับ ไฟท้ายก็จะเป็นในรูปแบบของตัว Minor Change Facelift นะครับ จะเป็นไฟ แอล อี ดี ตัดขอบสวยงามเลยทีเดียว Diffuser ปลายท่อคู่ฝาท้ายไฟฟ้าด้วยนะครับ เข้าไปภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำกับสีแดงนะครับ จะออกโทนสปอร์ตเลยทีเดียวมาพร้อมการปรับเบาะไฟฟ้าระบบ Memory Package นะครับ มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาให้ คันนี้มีตัว Blind Spot มาให้ด้วยนะครับ พวงมาลัยทรงสปอร์ต สามก้านท้ายตัดนะครับ พร้อมปุ่ม Multi Function และ Paddle Shift Gear นะครับ หน้าปัดเรือนไมล์จะเป็นตัวดิจิตอลสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบได้ถึง สาม รูปแบบนะครับ ส่วนหน้าจอคอนโซลกลางนะครับ เป็นระบบ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ หน้าจอทัชสกรีนนะครับ การเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน Apple CarPlay Android Auto นะครับ เชื่อมต่อ Bluetooth ยู เอส บี ครบครันเลยทีเดียว มีระบบ เอ็ม เอ็ม ซี มาให้ด้วยนะครับ ก็สามารถปรับเปลี่ยนสีไฟ Ambient Light ได้นะครับ เลือกโหมดฟังก์ชันการใช้งานต่างๆเนี่ยได้อย่างครบครันเลยทีเดียว มีระบบช่วยจอดอัตโนมัติ Parking Pilot Assist นะครับ ด้านหลังก็สวยงามเลยทีเดียวต้องบอกเลยนะครับว่าคันนี้สภาพเบาะสภาพภายในสภาพภายนอกเนี่ยสวยงามมากๆ เพราะว่าเป็นรถเมื่อปีที่แล้วเองครับท่านผู้ชม รถคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันยี่สิบสาม นะครับวิ่งมาเพียงแค่ สามหมื่น กิโลเท่านั้นนะครับมาพร้อม warranty จากศูนย์ Mercedes-Benz ถึงปี สองพันยี่สิบหก กับราคาสุดพิเศษที่เป็นในเคตั้งไว้นะครับเพียงแค่ สองล้านเก้าแสนกับ เก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ รุ่นหายากมาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมสำหรับรหัส สองสองศูนย์ Minor Change นะครับคันนี้เป็นรถ เอส ยู วี นะครับขนาดกลาง Mid Size นะครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ ห้า Mercedes-Benz จี แอล ซี สองสองศูนย์ ดี เอ เอ็ม จี Facelift นะครับคันนี้มาพร้อมสีขาว Polar White นะครับภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับต้องบอกเลยนะครับว่ารุ่นนี้ตอนนี้หายากเลยทีเดียวนะครับสำหรับ จี แอล ซี รหัส สองสองศูนย์ ที่เป็นตัว Minor Change Facelift นะครับคันนี้ถือว่าสวยงามเลยทีเดียวนะครับและยังมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับเป็น โอ เอ็ม หกห้าสี่ สองพัน ซีซี นะครับให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้าจับคู่กับเกียร์ เก้า สปีดนะครับคันนี้เป็นตัว top option ชุดแต่ง Body Part เอ เอ็ม จี รอบคัน กระจังหน้า เอ เอ็ม จี ลายใหม่เลยทีเดียวนะครับมาพร้อมกับไฟหน้าระบบ multi beam นะครับด้านข้างของตัวรถเนี่ยจะมีขนาดกลางนะครับยกสูงนะครับไซส์กำลังดีเลยนะครับท่านผู้ชมมาพร้อมกับล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ขนาด สิบเก้า นิ้ว และยังมาพร้อมกับระบบ Keyless Go Package นะครับหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ด้านท้ายก็สวยงามไม่แพ้กันนะครับไฟท้าย แอล อี ดี นะครับมาพร้อมกับ Diffuser ปลายท่อคู่นะครับช่องเก็บสัมภาระก็กว้างนะครับมาพร้อมฝาท้ายไฟฟ้า และระบบ Hand Free Access เข้าไปภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำการปรับเบาะไฟฟ้าระบบ Memory Package นะครับรุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาพวงมาลัยทรงสปอร์ต สาม ก้านท้ายตัดพร้อมปุ่ม Multi Function นะครับหน้าปัดเรือนไมล์จะเป็นตัวดิจิตอลเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนหน้าจอคอนโซลกลางมาพร้อมระบบ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ นะครับเป็นหน้าจอทัชสกรีนเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้ครบครันเลยทีเดียวมีระบบช่วยจอดอัตโนมัตินะครับและมีไฟ Ambient Light นะครับที่ปรับเปลี่ยนสีไฟ Ambient Light ได้ถึง หกสิบสี่ สีนะครับที่นั่งด้านหลังก็กว้างนั่งสบายต้องบอกเลยนะครับว่า จี แอล ซี สองสองศูนย์ ดี เนี่ยรถใช้ดีรถขายดีตลอดอยู่แล้วนะครับตอนนี้มีเข้ามาอีกหนึ่งคันครับท่านผู้ชมรถคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพั พันยี่สิบเอ็ด นะครับ วิ่งมา สามหมื่นสี่พัน กิโลนะครับ มาพร้อม warranty จากศูนย์ Mercedes-Benz ถึงเดือน เจ็ด ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ กับราคาสุดพิเศษที่ เบนซ์ เค ตั้งไว้นะครับ เป็นแค่ สองล้านสามแสนกับ เก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ รุ่นเริ่มต้นในราคาเริ่มต้นของรถสมรรถนะเยี่ยมนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าเหมาะสมกับราคาและเหมาะสมกับความคุ้มค่ามากๆเลยนะครับ กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ หก นะครับ Mercedes-Benz จี แอล ซี สองห้าศูนย์ ดี Off-Road นะครับ คันนี้มาพร้อมสีดำ Obsidian Black ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีครีม Silk Beige นะครับ และคันนี้นะครับเป็นตัวเริ่มต้นนะครับในตระกูล จี แอล ซี นะครับมาพร้อมกับราคาเนี่ยถือว่าโดนใจมากๆเลยนะครับ เพียงแค่ หนึ่ง ล้านกลางๆ ก็ได้ใช้รถสมรรถนะดีเยี่ยมของเครื่องยนต์ดีเซลนะครับพร้อมระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบนี้เลยทีเดียว มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สี่ สูบเทอร์โบ สองพันสองร้อย ซีซี สองร้อยสี่ แรงม้านะครับ จับคู่กับเกียร์ เจ็ด สปีด พร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ โฟร์เมติก แบบ Full Time ด้วยนะครับ คันนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ เป็นตัวรองท็อปนั่นเองนะครับ ใช้ชื่อรุ่นว่า Off Road ชุดแต่งสุดสปอร์ตรอบคันเลยทีเดียว ได้ไฟหน้า Intelligent Light System นะครับ ล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ รูปทรงของตัวรถเนี่ยก็จะเหมือนกับตัว จี แอล ซี สองสองศูนย์ ดี คันเมื่อกี้เลยครับท่านผู้ชม เพราะว่ายังเป็นบอดี้เดียวกันอยู่นะครับ dimension ของตัวรถเนี่ยเท่ากันเลยทีเดียวนะครับ ด้านท้ายของตัวรถเองนะครับก็มาพร้อมกับไฟท้าย แอล อี ดี นะครับ ช่องเก็บสัมภาระเนี่ยใหญ่ใส่ของได้เยอะนะครับ มาพร้อมกับฝาท้ายไฟฟ้าด้วยนะครับ เข้าไปภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังสีครีม Silk Beige นะครับทำให้ตัวรถเนี่ยมีขนาดกว้างยิ่งขึ้นนะครับทำให้ดูโปร่งมากยิ่งขึ้น แล้วก็เพิ่มความสวยงามหรูหราให้กับตัวรถเลยทีเดียว มาพร้อมการปรับเบาะไฟฟ้านะครับ มีกล้องถอยหลังมาให้พวงมาลัยทรงสปอร์ต สาม ก้านพร้อมปุ่ม multifunction นะครับ คันนี้สามารถปรับเปลี่ยนสีไฟ Ambient Light ได้ สาม สีนะครับ จะมีสีขาว สีส้ม และก็สีฟ้านะครับ หน้าจอคอนโซลกลางเนี่ยมาพร้อมระบบ เอ็ม บี ยี่สิบ นะครับ มีโหมดการขับขี่มาให้เลือกถึง ห้า โหมดด้วยกันนะครับ Eco นะครับ เน้นประหยัดพลังงาน Comfort นุ่มนวล Sport Sport Plus เน้นความแรง และก็โหมด Individual นะครับ ที่นั่งด้านหลังก็กว้างนั่งสบายนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าสภาพคันนี้สวยงามมากๆ และงบประมาณเพียงแค่ หนึ่ง ล้านกลางๆ เท่านั้นนะครับสำหรับ จี แอล ซี สองห้าศูนย์ Off-Road คันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี สองพันสิบแปด วิ่งมานะครับ หกหมื่นแปดพัน กิโลกับราคาสุดพิเศษที่เบนซ์เคตั้งไว้นะครับหนึ่งล้านสี่แสนกับ เก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ ดับเบิลยู สองสองสอง Minor Change เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ถึงแม้ว่าคันนี้จะไม่ใช่ตัว top option นะครับท่านผู้ชมแต่บอกได้เลยนะครับว่าห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับ กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ เจ็ด นะครับ Mercedes-Benz เอส สามห้าศูนย์ ดี Exclusive Facelift นะครับ คันนี้มาพร้อมสีดำ Obsidian Black ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีครีม Silk Beige นะครับ และนี่คือ S-Class นะครับ ดับเบิลยู สองสองสอง เป็นตัว Minor Change Facelift เรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่มีตัวระบบไฮบริดเลยทีเดียว เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ หก สูบ สามจุดศูนย์ ลิตรนะครับ ให้แรงม้าสูงสุดที่ สองร้อยแปดสิบหก แรงม้าจับคู่กับเกียร์ เก้า สปีดนะครับ คันนี้อย่างที่บอกนะครับ เป็นตัว Exclusive นะครับ ที่ไม่ใช่ตัวท็อป เอ เอ็ม จี แต่ว่าออปชันเนี่ยได้ใกล้เคียงกับตัวท็อปเลยทีเดียว และยังมาพร้อมกับราคาแบบประหยัดสุดๆเลยนะครับ มาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันนะครับ กระจังหน้าลายซี่พร้อมสัญลักษณ์ Mercedes-Benz ดาวลอยได้ไฟหน้า Multi Beam แบบตัวท็อปเลยทีเดียว ล้อแม็กขนาด สิบ เก้า นิ้วนะครับ รูปทรงรถ S-Class เนี่ยนะครับจะเป็นตัวไซส์ long wheelbase กว้างยาวกว่าตัวรุ่นซีดานปกตินะครับทำให้ความสะดวกสบายของคันนี้เนี่ยจัดเต็มเลยทีเดียวมาพร้อมหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof นะครับระบบ Keyless Go Package นะครับไฟท้ายสุดสวยนะครับฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมระบบ Hand Free Access มาพร้อมกับฝาท้ายไฟฟ้าด้วยนะครับเข้าไปภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังสีครีม Silk Beige นะครับทำให้ตัวรถเนี่ยดูกว้างดูสวยงามดูหรูหรามากเติมมากยิ่งขึ้นนะครับมาพร้อมกันปรับเบาะไฟฟ้าระบบ Memory Package นะครับและออปชันอย่างหนึ่งที่เหมือนกับตัวท็อปนะครับนั่นก็คือกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา และเครื่องเสียง Burmester Surround Sound System นะครับพวงมาลัยในรูปแบบ S-Class นะครับเป็นพวงมาลัย Multi Function นะครับหนังสลับกับตัวไม้นะครับมาพร้อมกับหน้าจอนะครับแบบ Wide Screen Cockpit เลยทีเดียวนะครับหน้าปัดเรือนไมล์จะเป็นตัวดิจิตอลนะครับส่วนหน้าจอคอนโซลกลางมาพร้อมระบบ command ออนไลน์นะครับมีโหมดการขับขี่มาให้เลือกนะครับ Eco Sport และก็ Manual นะครับปรับโหมดช่วงล่างได้ด้วยนะครับคันนี้นะครับท่านผู้ชมที่นั่งด้านหลังเนี่ยถือว่าเป็นที่นั่งที่สบายที่สุดของรถซีดานในตระกูล Mercedes-Benz เลยทีเดียวแยกซ้ายขวานะครับอุณหภูมินะครับมีหน้าจอแยกซ้ายขวาด้วยนะครับคอนโซลกลางเองก็สามารถพับลงมานะครับเพื่อเป็นที่เท้าพนักแขนได้นะครับใส่ของใส่ช่องแก้วน้ำได้สบายๆเลยนะครับสามารถปรับเอนนอนได้ด้วยนะครับมีม่านข้างไฟฟ้าม่านหลังไฟฟ้านะครับแล้วก็ตัวรถเองนะครับประตูทั้งสี่ด้านเนี่ยจะเป็น closing edge four door นะครับนั่นก็คือตัวประตูดูดนั่นเองความสวยงามคันนี้ชัดเจนเลยทีเดียวนะครับถือว่าเป็นรถที่ดีที่สุดในตระกูลซีดานของ Mercedes-Benz อีกหนึ่งรุ่นเลยทีเดียวและได้เครื่องยนต์ดีเซลแบบนี้รถหายากแน่นอนครับรถคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับวิ่งมาเพียงแค่ สี่หมื่นกับ สองพัน กิโลเท่านั้นนะครับกับราคาสุดพิเศษที่เบนซ์เคตั้งไว้นะครับเป็นแค่ สามล้านกับ เก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ รุ่นพิเศษนะครับมาเพียงแค่คันนี้คันเดียวเท่านั้นนะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับพร้อมเสิร์ฟกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับ S-Class ทรงสปอร์ตที่พกพาความแรงความหล่อมาอย่างมั่นใจเลยทีเดียวกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ แปด นะครับ Mercedes-Benz ซี แอล เอส ห้าสิบสาม เอ เอ็ม จี นะครับคันนี้มาพร้อมสีดำ Obsidian Black นะครับภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับรุ่นพิเศษรหัส ห้าสิบสาม มาอีกแล้วครับท่านผู้ชมมาในคราบของตระกูล ซี แอล เอส นะครับคันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินนะครับเทอร์โบ หก สูบนะครับ สามพัน ซีซี ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบห้า แรงม้า เพิ่มมอเตอร์ไฟฟ้า อี คิว Boost เข้าไปอีก ยี่สิบสอง แรงม้านะครับ จับคู่กับเกียร์ เก้า สปีด พร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ โฟร์เมติก แบบ Full Time นะครับ ช่วงล่างก็จะเป็นแบบ Air Suspension นะครับ นุ่มนวลก็ได้นะครับ หรือว่าแบบ Sport ก็ดีเลยทีเดียวท่านผู้ชม มาพร้อมกับการตกแต่งนะครับ ที่เป็นแบบตัว เอ เอ็ม จี ห้าสิบสาม ของ ซี แอล เอส เนี่ยรอบคันแบบพิเศษเลยทีเดียวกระจังหน้าสุดสวยไฟหน้า Multi Beam ล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ขนาด สิบเก้า นิ้วนะครับ ได้คาลิเปอร์เบรก เอ เอ็ม จี ด้วย และรูปทรงของตัวรถเนี่ยนะครับเป็น S-Class ทรงสปอร์ตซีดานคูเป้อยู่แล้วนะครับ สวยงามเอกลักษณ์มาก ๆ มาพร้อมกับกระจก frameless นะครับ หลังคาซันรูฟนะครับ ระบบ Keyless Go Package นะครับ ไฟท้ายเองก็สวยงามเลยทีเดียว ชื่อรุ่น ซี แอล เอส ห้าสิบสาม สัญลักษณ์ เอ เอ็ม จี Diffuser ปลายท่อคู่ออกฝั่งละ สอง พร้อม Ducktail Spoiler นะครับ และยังมาพร้อมกับฝาท้ายไฟฟ้าและระบบ Hand Free Access ด้วยเปิดเข้าไปภายในนะครับ ตกแต่งนะครับสุดสปอร์ตด้วยเบาะหนังสีดำนะครับ ตัดเย็บแบบพิเศษเดินด้วยด้ายสีแดงได้ belt แดงด้วยนะครับ มาพร้อมกันปรับเบาะไฟฟ้าระบบ Memory Package นะครับ เครื่องเสียง Burmester Surround Sound System นะครับ กล้อง สาม ร้อยหกสิบ องศาพวงมาลัย เอ เอ็ม จี นะครับสามก้านท้ายตัดปุ่ม multifunction นะครับสวยงามเลยทีเดียวมีเส้น red line ด้วยนะครับความปลอดภัยของคันนี้นะครับมีทั้งตัว Blind Spot นะครับ Lane Keeping Assist นะครับหน้าปัดเรือนไมล์เป็นตัวดิจิตอลหน้าจอคอนโซลกลางนะครับเป็นแบบ Wide Screen Cockpit นะครับมีระบบ Navigation นะครับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto นะครับเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนนะครับ ยู เอส บี Bluetooth เลยทีเดียวนะครับไฟ Ambient Light ก็สามารถปรับเปลี่ยนสีได้หลากหลายสีเลยทีเดียวมีโหมดฟังก์ชันของ เอ เอ็ม จี โดยเฉพาะนะครับและก็โหมดการขับขี่ก็สามารถเลือกได้หลากหลายโหมดเลยทีเดียวช่วงล่างเองก็ปรับได้นะครับสามารถปรับเกียร์แบบ manual นะครับและใช้ Paddle Shift เกียร์บนพวงมาลัยได้เลยนะครับที่นั่งด้านหลังก็กว้างนั่งสบายนะครับถือว่าเป็นรถสปอร์ตซีดานสี่ประตูอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้งานนะครับแล้วก็ความแรงเนี่ยจัดเต็มมากๆเลยนะครับสำหรับเจ้าตัว ห้าสิบสาม คันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับวิ่งมาเพียงแค่ ห้าหมื่น กับ สามพัน กิโลเท่านั้นนะครับกับราคาสุดพิเศษมากๆเลยนะครับที่เบนซ์เคตั้งไว้เพียงแค่สองล้านแปดแสนกับ เก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ และนี่คือรถที่ผสมผสานนะครับระหว่างระบบไฟฟ้านะครับกับตัวระบบเครื่องยนต์นะครับที่น่าใช้งานในยุคสมัยแบบนี้มากๆเลยนะครับเพราะว่าคันนี้เน้นประหยัดพลังงานพร้อมรักษาสิ่งแวดล้อมกันเลยทีเดียวกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ เก้า Mercedes-Benz อี สาม ห้า ศูนย์ อี Plug-in Hybrid Exclusive นะครับคันนี้มาพร้อมสีดำ Obsidian Black ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีน้ำตาลเข้ม Chestnut Brown นะครับและนี่คือ E-Class นะครับ ดับเบิลยู สอง หนึ่ง สาม นะครับใช้รหัสว่า สามห้าศูนย์ อี Plug-in Hybrid นะครับรุ่นนี้นะครับเป็นตัวผสมผสานระหว่างตัวเครื่องยนต์กับตัวระบบไฟฟ้านะครับสามารถเสียบชาร์จไฟบ้านได้นะครับวิ่งโดยที่ไม่ต้องใช้น้ำมันเลยทีเดียวนะครับและยังมีตัวระบบไฮบริดพร้อมระบบเครื่องยนต์เบนซินนะครับในส่วนของตัวขุมกำลังเองนะครับมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบสี่สูบ สองจุดศูนย์ ลิตรให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้านะครับพ่วงมอเตอร์ไฟฟ้าอีก แปดสิบแปด แรงม้าเสียบชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้งเนี่ยวิ่งได้ไกลประมาณ สามสิบ กิโลเคลมค่าอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับและรุ่นนี้ต้องบอกเลยนะครับว่ารักษาสิ่งแวดล้อมเลยทีเดียวเพราะว่าปล่อยคราบเขม่าออกมาน้อยกว่าตัวที่ใช้น้ำมันล้วนเลยทีเดียวถือว่ารักษาสิ่งแวดล้อมเลยนะครับคันนี้เป็นตัวกลางนะครับ Exclusive นะครับแต่ตัวชุดแต่งเนี่ยออปชันเนี่ยคล้ายๆตัวท็อปเลยทีเดียว body part นะครับสุดสวยงามหรูหรานะครับกระจังหน้าลายซี่พร้อมสัญลักษณ์ Mercedes-Benz ดาวลอยได้ไฟหน้าแบบตัวท็อป multi-beam นะครับมาพร้อมกับล้อแม็กขนาด สิบเก้า นิ้ว ตัวรถเนี่ยเป็นไซส์ใหญ่อยู่แล้วนะครับสำหรับรถซีดาน E-Class สี่ ประตู สี่ ที่นั่งแบบนี้นะครับมาพร้อมกับตัวระบบ Keyless Go Package มาให้ด้วยนะครับไฟท้าย แอล อี ดี ช่องเสียบชาร์จไฟจะอยู่ทางด้านหลังนะครับมีฝาท้ายไฟฟ้าด้วยนะครับเข้าไปภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังสีน้ำตาลเข้ม Chestnut Brown นะครับทำให้ตัวรถเนี่ยมีความคลาสสิกยิ่งขึ้นเท่านั้นยังไม่พอนะครับเสริมหล่อด้วย trim ชุดแต่งลายไม้สีน้ำตาลด้วยนะครับคันนี้สวยงามเลยทีเดียวนะครับมาพร้อมกับไฟ Ambient Light ที่สามารถปรับเปลี่ยนสีได้ หกสิบสี่ สีนะครับเบาะปรับไฟฟ้าระบบ Memory Package นะครับมีกล้องถอยหลังมาให้ด้วยนะครับในส่วนของตัวความปลอดภัยเองนะครับคันนี้มีทั้งตัว Blind Spot นะครับระบบช่วยเบรกอัตโนมัติด้วยพวงมาลัยทรงสปอร์ตสามก้านพร้อมปุ่ม multifunction นะครับมาพร้อมกับหน้าจอ command ออนไลน์นะครับเรื่องโหมดฟังก์ชันการใช้งานได้ครบครันเลยทีเดียวรองรับการเชื่อมต่อ Navigation นะครับ Radio Media Bluetooth นะครับ Apple CarPlay Android Auto ครบเลยทีเดียวมีระบบ Parking Pilot Assist มาให้ด้วยที่นั่งด้านหลังเองก็กว้างนั่งสบายนะครับมีที่พักเท้าแขนนะครับช่องเก็บใส่ของนะครับม่านข้างนะครับไม่ต้องกลัวความร้อนเลยทีเดียวและสามารถปรับอุณหภูมิจากทางด้านหลังได้ด้วยต้องบอกเลยนะครับว่ารุ่นนี้สวยงามและราคาเนี่ยเป็นมิตรมากๆเลยนะครับรถคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับวิ่งมาเพียงแค่ ห้าห หมื่นเจ็ดพัน กิโลกับราคาสุดพิเศษที่ Benz เอ็น เค ตั้งไว้นะครับเป็นแค่หนึ่งล้านสามแสนกับเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ คันสุดท้ายท้ายสุดของสัปดาห์นี้แล้วนะครับท่านผู้ชมจัดให้ในรุ่นเดียวกันสีเดียวกันสเปคเดียวกันกับคันเมื่อกี้เลยนะครับท่านผู้ชมกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ สิบ Mercedes-Benz อี สาม ห้า ศูนย์ อี Plug-in Hybrid Exclusive นะครับคันนี้มาพร้อมสีดำ Obsidian Black ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีน้ำตาลเข้ม Chestnut Brown นะครับรุ่นเดียวกันเป๊ะนะครับสีเดียวกันเป๊ะด้วยนะครับและยังเป็นตัว Exclusive เหมือนกันเลยทีเดียวนะครับความสวยงามคันนี้ก็จัดเต็มเลยทีเดียวนะครับในเรื่องการประหยัดพลังงานจากเครื่องยนต์ระบบเบนซิน Plug-in Hybrid นะครับคันนี้เป็นตัวรองท็อปนะครับชุดแต่งสุด Exclusive รอบคันเลยทีเดียวกระจังหน้าลายซี่สัญลักษณ์ Mercedes-Benz ดาวลอยไฟหน้า multi-beam ล้อแม็กขนาด สิบเก้า นิ้วนะครับทรงรถเนี่ยเป็นทรงใหญ่เลยทีเดียวกว้างนั่งสบายเป็นรถใช้ส่วนตัวก็ได้นะครับเป็นรถผู้บริหารก็ได้นะครับหรือว่าเป็นรถใช้แบบครอบครัวก็ยังได้ รุ่นนี้อย่างที่บอกนะครับเน้นประหยัดพลังงานมาพร้อมระบบ Keyless Go Package ด้วยนะครับด้านท้ายก็สุดสวยเลยทีเดียวนะครับด้วยไฟท้าย แอล อี ดี ตัดขอบช่องเสียบชาร์จไฟอยู่ข้างด้านหลังนะครับใช้เวลาชาร์จประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมงนะครับเต็มกลางคืนเนี่ยกลับไปบ้านนะครับเสียบชาร์จไว้ได้เลยและตอนเช้าเนี่ยก็ใช้งานได้เต็มที่เลยนะครับคันนี้มาพร้อมฝาท้ายไฟฟ้าด้วยนะครับเข้าไปภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังสีน้ำตาล Chestnut Brown นะครับ trim ก็จะเป็นลายไม้สีน้ำตาลนะครับมาพร้อมการปรับเบาะไฟฟ้าระบบ Memory Package กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาพวงมาลัย multifunction นะครับสามก้านนะครับหน้าปัดเรือนไมล์กับหน้าจอคอนโซลกลางเนี่ยจะเป็นแบบ Wide Screen Cockpit เลยทีเดียวนะครับเรื่องโหมดฟังก์ชันการใช้งานต่างๆเนี่ยได้อย่างง่ายดายมากๆเลยนะครับมี Apple CarPlay Android Auto นะครับ ยู เอส บี เชื่อมต่อ Bluetooth นะครับมี Navigation นะครับไฟ Ambient Light เองก็สามารถปรับเปลี่ยนสีได้ หกสิบสี่ สีนะครับมีโหมดฟังก์ชันการใช้งานให้เลือกหลายโหมดเลยทีเดียวนะครับและยังสามารถเลือกโหมดขุมกำลังได้ด้วยนะครับสี่โหมดไม่ว่าจะเป็นโหมดตัว Hybrid E Mode E Save หรือว่าโหมดชาร์จนะครับที่นั่งด้านหลังก็กว้างนั่งสบายสภาพ สอง คันนี้ต้องบอกเลยนะครับท่านผู้ชมว่าสวยงามเนี่ยแทบจะไม่ต่างกันเลยทีเดียว และยังมาพร้อมกับราคาเดียวกันด้วยนะครับท่านผู้ชมอย่างที่บอกนะครับมาทันคันไหนก็จองคันนั้นได้เลยนะครับสำหรับ อี สาม ห้า ศูนย์ อี คันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับวิ่งมา หกหมื่นหกพัน กิโลนะครับกับราคาสุดพิเศษปิดท้ายสัปดาห์นะครับเป็นแค่หนึ่งล้านสามแสนกับเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับครบแล้วนะครับท่านผู้ชมกับอัปเดตรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์ อี พี นี้นะครับทั้ง สิบ คันนี้รอให้ท่านผู้ชมเป็นเจ้าของอยู่เลยทีเดียว แต่ถ้าทั้งหมดนี้นะครับยังไม่โดนใจนะครับเดินทางมาที่โชว์รูม Benz เอ็น เค ของเราได้เลยนะครับที่ Benz เอ็น เค ของเราเนี่ยมีรถหลากหลายคันหลากหลายสไตล์ให้ท่านผู้ชมเลือกเลยทีเดียวมาที่ Benz เอ็น เค ได้รถถูกใจแน่นอนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ที่แฟนเพจ Facebook Benz เอ็น เค นะครับหรือเข้าไปชมรถเพิ่มเติมที่แคตตาล็อกออนไลน์ ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์ เอ็น เค ดอท คอม หรือติดต่อเข้ามาที่ Benz เอ็น เค ง่ายๆนะครับเพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนข้างล่างจอตอนนี้ได้เลย สัปดาห์นี้นะครับท่านผู้ชม อี พี ที่ สองร้อยสอง นะครับเดี๋ยวเรามารอรับชมกันนะครับว่าสัปดาห์หน้านะครับ อี พี ที่ สองร้อยสาม แล้วนะครับจะมีรถรุ่นไหนและเข้ามากี่คันบ้างสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีครับ